ว้าว กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านครับวันนี้นะครับมิกกี้เสียรถสวยนะครับไม่ได้หายไปไหนนะวันนี้คิวงานค่อนข้างแน่น ระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับวันนี้นะจะมีคิวงานเคลือบแก้วด้วยสามารถเสร็จได้ภายในวันเดียวด้วยลูกค้ามีความสะดวกภายในหนึ่งวันจะมีแพ็กเกจให้เลือกอยู่ค่อนข้างไม่กี่ตัวแต่ว่าที่ร้านเราสามารถทำได้แต่ขั้นตอนการทำงานยังคงเหมือนเดิมนะยังต้องเตรียมผิวให้ดีที่สุดก่อนแล้วก็เคลือบเพียงรอบเดียวแล้วก็ส่งภายในช่วงเย็นเลยนะครับสำหรับวันนี้จะมีเคลือบแก้วด้วยติดฟิล์มใสกันรอยภายในด้วยนะครับแล้วก็ยังมีล้างแบบปกติเดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ละงานพร้อมๆกันยังมีงานติดสติกเกอร์ <coughs> มานิดหน่อยด้วยครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู พร้อมกันเลยนะครับกับคันแรกนะครับสำหรับวันนี้นะ HRV Honda HRV นะครับ Honda HRV นะครับที่เห็นอยู่ณตอนนี้นะฮะเป็นตัว RS นะสีดำสนิทนะครับเคลือบโปรแกรมนะครับ Graphene Pro นะครับ เป็นตัว Graphene Pro เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันเป็นตัวคอร์ส Graphene Pro นะตัวล่าสุดเลยผมไม่ได้เอาน้ำยาลงมาติดมือมาด้วยแต่ว่าตอนนี้กำลังเตรียมผิวอยู่นะอีกสักครู่หนึ่งคงน่าจะได้ใกล้เคลือบแล้วก่อนหน้านี้จะมีรอยเช็ดถูขัดสีจากการล้างนี่แหละมาเลยเพราะว่ารถกลุ่มนี้นะสีดำบอกเลยว่ามันไม่เกี่ยวกับรถยี่ห้อนี้นะทุกยี่ห้อแหละสีดำอ่ะนะครับจะเป็นรอยค่อนข้างง่ายแต่เวลาเงามันก็จะเงาได้มากกว่าคนอื่นๆเขาอย่างแน่นอนสำหรับคันนี้นะ Honda HRV นะครับตัวนี้เป็นตัว RS นะเป็นตัว อี เอช อี วี เดี๋ยวนี้เป็นไฮบริดกันหมดแล้วนะครับซึ่งตัวปกติเนี่ยก็ไม่ได้กินน้ำมันมากก็ค่อนข้างประหยัดถ้าขับแบบไม่ได้กดมากนะครับแต่ตอนนี้ก็ยิ่งประหยัดเข้าไปอีกนะครับแล้วก็รูปทรงที่ค่อนข้างสวยงามผมเห็นครั้งแรกผมยังชอบเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูกันต่อไปตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมผิวนะฮะซึ่งเตรียมผิวที่บอกนะครับ เราจะเตรียมผิวค่อนข้างกันยิ่งยวดระดับหนึ่งเลยนะครับเพื่อให้ความเงาเงาที่สุดก่อนก่อนที่เราจะเคลือบแก้วอะไรยังไงเข้าไปนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ อันนี้ไม่รู้ทุกคนได้เห็นกันหรือเปล่า นะ อ่ะมาคันต่อไปมาคันต่อไปก่อนก่อนอื่นคันนี้คันนี้มาทำอะไรมาติดสติกเกอร์แล้วกัน มาติดสติกเกอร์นะครับบริเวณนี้นะครับซึ่งอันนี้เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับติดบริเวณนี้ไปสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์คาร์บอนนะครับก็อย่างที่เห็นนะคาร์บอนค่อนข้างจะเหมือนจริงนะครับของ สาม เอ็ม นะครับ คันนี้เห็นอยู่ตอนนี้คือล้างรถแบบเหมาๆนะครับลูกค้าท่านนี้ล้างรถแบบเหมาๆเอาไว้นะครับก็ยี่สิบคันนะครับเดือนละยี่สิบคันหรือมากกว่านั้นก็ แล้วแต่ครับแล้วแต่ว่าจะมีเวลามาล้างไหมคันนี้ติดฟิล์มใสกันรอยไปแล้วจากเรานั่นเองนะฮะก็เป็นรถ Porsche Cayenne นะครับอีกสักครู่หนึ่งก็คงจะเสร็จแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้จะมีอยู่อีกคันหนึ่งอ่ะพามาดูอีกหนึ่งงานนะครับในส่วนของคันนี้นะฮะ พาดูคันนี้ Toyota Cross นะครับ เดี๋ยวพาไปดูคัน คันนี้นะครับ ติดฟิล์มใสกันรอยอาร์กติกนะฮะ นี่ครับ มาเป็นม้วนใหญ่ๆอย่างนี้เลย มาม้วนใหญ่แต่ว่าข้างในเป็นเป็นฟิล์มใสกันรอยข้างในนะ แล้วก็มีในส่วนของหน้าจอด้วย หน้าจอสองชิ้นนะครับ มีชิ้นกลางกับชิ้น เดี๋ยวผมพาไปดูนะ พาไปดูกันข้างใน โทษทีครับคันนี้ลูกค้าไม่ได้ล้างรถนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะล้างหรือไม่ล้างนะ อันนี้เป็นเรื่องปกติโอเคโทษทีอ่ะ สักครู่นะครับ อืม นี่บริเวณที่ติดก็ติดบริเวณนี้ เขาไดคัตมาแล้วนะเห็นไหม ก็คือจะเห็นได้ชัดว่ามันเรียบร้อยสวยงามไปแล้วเห็นปะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวรอตรงขอบ ให้หายเด้งก่อน ค่อยกดเข้าไปบริเวณคันนี้นะครับจะมีตรงนี้ทั้งหมดด้วยแล้วมีหน้าจอนะครับหน้าจอก็จะเป็นชิ้นนี้ ชิ้นพรีเมียมชิ้นนี้นี่ใหญ่ๆเลยนะครับก็เต็มเต็มแผ่นเลยแล้วก็จะมีในส่วนของตรงหน้าปัดด้วยข้างในตรงนี้ใช้น้ำตรงเนี้ยตรงหน้าปัดข้างในเนี่ย curve เนี่ยใช้น้ำแต่ว่าตรงนี้ไม่ต้องใช้นะครับตอนนี้กำลังติดตั้งในส่วนของตรงนี้อยู่อีกไม่นานก็คงเสร็จตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะเนี่ยเนี่ยนะตรงนี้ก็มีนะครับชิ้นนี้ก็มีฟิล์มใสกันรอยเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็มีฟิล์มใสกันรอยนะครับตอนนี้ทำติดตั้งเกือบเสร็จแล้วเดี๋ยวพาดูฝั่งนู้นเล็กน้อยป่ะ ตรงนี้ก็ติดตั้งนะครับนี่ตรงนี้ก็ติดตั้งนะ พามาดู พร้อมๆกันเลย วิธีการติดตั้งก็ปกติครับก็ต้องใช้น้ำเล็กน้อยนะฮะ ใช้น้ำเล็กน้อยแล้วก็ชิ้นส่วนชิ้นส่วนนี้มาจากอาร์กติกนะครับเป็นงานที่ก็เรียกว่า die cut มาแล้วนะครับเป็นงานที่ ตัดขึ้นรูปมาไม่ต้องใช้คัตเตอร์กรีดนะเพราะว่าในส่วนข้างในเนี่ยส่วนใหญ่ ถ้าจะใช้คัตเตอร์กรีดนี่คงเละเทะน่าดูนะครับแต่ว่าอันนี้มันติดนะติดตั้งง่ายนะครับ ลูกค้าก็สามารถซื้อไปติดตั้งเองได้ด้วยนะแต่ว่าเรามีบริการติดตั้งให้นะครับ เห็นไหม แล้วเราก็จะติดตั้งสักพักหนึ่งรีดเข้าที่เข้าทางมันก็จะเข้าที่นะครับเห็นไหมเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะใช้ตัวกรีดรีดนิดนึงนะอ่าสำหรับใครที่จะไปติดตั้งเองอาจจะต้องมีอุปกรณ์เพิ่มเติมมันเรื่องเรื่องของเรื่องของตัวกรีดตัวรีดนะครับแล้วก็มีน้ำสบู่นะครับหรือใช้น้ำเปล่าก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความสะดวกของลูกค้า ลองทดสอบการติดตั้งดูพาไปดูงานในฝั่งนู้นก่อนนะ โทษทีนะรถลูกค้าไม่ได้ล้างนะครับโอ้ กิมบอลผมอ่อนแอนี่พาดูฝั่งนี้ นี่เสร็จสิ้นแล้วนะฮะ นี่เสร็จสิ้นแล้วนะครับก็จะสวยงามก็จะเห็นจะขอประมาณนี้ นี่ตรงนี้หยุดแค่นี้ เอ๊ะทำไมมันสั้นนะข้างหลังกับข้างข้างหน้ามันเหมือนกันนะมีข้างหลังมาไม่มีใช่ไหม มีแต่ข้างหน้านะเออ เนี่ยชิ้นนี้เสร็จแล้วนะเห็นนะครับ นี่ชิ้นนี้เสร็จแล้ว เข้าที่เข้าทางมากๆครับเป็นเป็นงานไดคัตนะครับ ก็จะไม่มีการตีคัตเตอร์เพราะว่าอันนี้แปะตามขึ้นรูปเลยขึ้นรูปแบบมาอย่างนี้ก็ตามนี้เลยเห็นไหมตรงนี้ เสร็จสิ้นแล้วนี่ตรงนี้ตรงนี้เสร็จแล้วเห็นนะฮะแต่ตรงนี้เหลือนิดหน่อย นี่ก็จะเอาใช้มือเก็บมาเก็บงานได้ นี่ตรงนี้ถึงนี่เลยนี่ บริเวณนี้ถึงตรงนี้เลยนะนี่ บริเวณนี้นะทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเหลือหน้าจอกับหน้าปัด อันนี้เรียกว่าหน้าจอนะครับอันนี้เรียกว่าหน้าปัดนะครับ หน้าจอหน้าจออย่างที่เห็นนะเป็นของ Blacktech นะครับก็ ของ Arctic เช่นกันนะครับงานจาก Arctic เช่นกันขึ้นรูปมาพอดีเป๊ะ นะครับเป็นรุ่นของมันโดยตรงถ้าต้องการติดตั้งเนี่ยต้องสั่งก่อนนะครับเพราะว่าที่ร้านจะไม่มีสต็อกใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อที่จะสั่งมาได้อย่างสดใหม่ทุกครั้งนะครับ โอเคนะ โอเคโอเค เรียบร้อยแหละวันนี้นะครับกับงานที่เห็นอยู่ทั้งวันเลยนะครับวันนี้จะมีงานเคลือบแก้วเคลือบแก้วเสร็จตามเวลาแน่นอนครับเพราะว่าอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ ใกล้แล้วเตรียมผิวก็เสร็จแล้วเพราะว่าเคลือบแก้วเพียงเบอร์เดียวนะครับกับ Alpha Cross Graphene Pro นะครับพาไปดูน้ำยาตัวใหม่ล่าสุดกันนะครับอันนี้อีกหนึ่งคันนะฮะอันนี้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรถคันเดิมเลยในไทยคานนะครับรับสติ๊กเกอร์มาก็สามารถเคลือบแก้วได้นะครับพาไปดูอีกอันหนึ่งก่อน น้ำยาที่วันนี้เราจะติดตั้งอยู่บน รถของ HRV นะครับคือตัวนี้นะครับ ต้องวิ่งมาเอานี่นะครับ สวยงามแน่นอนนะครับก็เป็น product ใหม่ล่าสุดนะครับใครที่สนใจติดตั้งเคลือบแก้วอย่างนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตัวนี้เป็น Cross Graphene Pro นะฮะซึ่งจะบอกว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่มา ใช้งาน แล้วหลายคันนะคือคันคาเยนเมื่อสักครู่นี้ก็ทำแล้วก็คัน HRV เมื่อสักครู่นี้ก็ทำด้วยเช่นกันนะครับตัวนี้เป็น Cross Graphene นะครับเป็น product ใหม่นะฮะเดี๋ยวผมโอเคเดี๋ยวกลับกล้องนะครับนิดนึงนี่ แต่ที่คุณเห็นนะตู้เราก็จะมีน้ำยาอยู่เต็มหมดแล้วนะฮะแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งสามารถเริ่มต้น เป็นตัวเริ่มต้นที่จะบอกว่า work เลยแหละนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะฮะมิกกี้เสียรถสวยขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ